มัคคีกันรักกันแบบนี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขฝากถึงน้องๆทุกคนด้วยเด้อ
ขอเสียงกรี๊ดให้คุณชูวิทย์หน่อยฮะ อย่าลืมเลือกเขา
ครับผม
ที่เขตอนุสาวรีย์ชัย
เบอร์สองครับผม
ครับผม
พอแล้วตลกพอแล้ว โอ้ ครับผมเอาละมีใครอยากกินขนมกันต่อไหม ขนมหมดยัง หมดแล้วกินเร็วกันมากนะกินเร็วกันมากเปลืองมาก
วันนี้ครับวันนี้ไม่ไม่ได้หมดแค่ขนมครับ พี่หนุ่มพี่โตโน่พี่แป้งนอกเหนือจากทีมงาน Next Tag แล้ว พวกเราสามคนได้ สมทบทุนค่าขนมของพวกเราสามคน
ครับ
นะครับซื้อพิซซ่านะครับที่ค้างคืนแล้วมาอาทิตย์หนึ่ง
อ่า นานไปครับนานไป
มามอบให้น้องๆได้ทาน
อ่ะผมว่าตอนนี้นะครับหลายคนนะฮะอยากจะฟังความรู้สึกของพวกเขาบ้างนะครับเพราะว่าเขามากันถึง สี่สิบ ท่านด้วยกันนะฮะ
ครับผม
ผมจะขอเชิญตัวแทน สาม ท่านนะครับแฟนละครปีกมาร เย้ถึงที่เลย